การเรียกร้องเวชระเบียน ซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดของโรงพยาบาลตำรวจ วันนี้นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าให้เป็นไปตามกฎหมายให้เป็นไปตามระเบียบ
ครับ
เมื่อวานผบ.ตร.ก็พูดที่ผมได้วิพากษ์วิจารณ์ว่า ให้ไปดูคำร้อง ของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ การพยายามเนี่ยนะครับอธิบายเรื่องเนี่ยนะครับ ผลของการสอบระหว่างผู้ตรวจการแผ่นดิน กับกรรมการสิทธิ์แตกต่างกันแต่กรรมการสิทธิ์เนี่ย เขาเป็นผู้ร้อง ไปยังคณะกรรมการปปช.ร้องเพื่อเอาผิด แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ตำรวจ และข้าราชการกรมราชทัณฑ์ เพราะฉะนั้นที่เขาเรียกเวชทะเบียนมาเนี่ย ไม่ใช่เอามาเผยแพร่ แต่เพื่อจะบอกว่าอาการเจ็บป่วยตลอดระยะเวลา181วันนั้น ป่วยอย่างไร ซึ่งจะต้องมีบันทึกวันหนึ่งนะครับเป็น10ครั้ง20ครั้งเดี๋ยวเข้าตรวจเนี่ยนะครับ สารพัดจะต้องมีการบันทึกอาการโดยตลอดเนี่ยนะครับผมได้ฟังคำสัมภาษณ์ ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ว่าวันที่เขาไปพบคุณทักษิณเนี่ย ไม่ได้แต่งตัวเนี่ยนะครับ ที่เป็นชุดของคนป่วย ที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
แต่ใส่เสื้อเชิ้ต ใช้คำว่าใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้น ไม่มีอุปกรณ์ นะครับไม่มีสายน้ำเกลือ ไม่มีเนี่ยนะครับแพทย์เพิดไม่มีเฝือกคอ สามารถพูดคุยได้ตามปกติและก็มีคนเนี่ยนะครับที่ติดตามรับใช้ คอยมา take care คอยเสิร์ฟข้าวเหนียวมะม่วงเคยคอยเติมน้ำส้มนู่นนี่นั่น ไอ้นี่มีปัญหานะ เพราะนี่นะครับ อย่างไรก็ตาม เอาละกางเกงขาสั้น ในเรือนจำเนี่ยนะครับให้ใส่ได้เฉพาะเสื้อยืดนะ
อืม
และกางเกงขาสั้น
ครับ
แต่ถ้าว่าเนี่ย การที่จะอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ต้องป่วยวิกฤต วิกฤตนั้นเนี่ยนะครับแปลว่าอาการหนัก เกินกว่าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์จะรักษาได้ เกินกว่าเนี่ยนะครับอาคารพยาบาล ในเรือนจำจะรักษาได้ ก็เรียงว่าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลอื่นได้ คุณเสรีพิสุทธิ์เขายืนยันว่าไม่ได้เห็นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเฟือก นะครับขณะที่คุยไม่มีข้าราชการกรมราชทัณฑ์ เข้ามาเนี่ยนะครับแม้แต่เพียงคนเดียว ไม่มีแพทย์ไม่มีพยาบาล เข้ามาตรวจคอยตรวจเช็คคนป่วยวิกฤต นี่เดินออกมารับแขกธรรมดาคุยด้วยอาการธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามที่เขาก็สงสัยว่า เป็นสถานที่รับแขกหรือเปล่า การเรียกร้องเวชระเบียน ซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดของโรงพยาบาลตำรวจ วันนี้นายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ให้เป็นไปตามกฎหมายให้เป็นไปตามระเบียบ
ครับ
เมื่อวานผบ.ตร.ก็พูดที่ผมได้วิพากษ์วิจารณ์ว่า ให้ไปดูคำร้อง ของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ การพยายามเนี่ยนะครับอธิบายเรื่องเนี่ยนะครับ ผลของการสอบระหว่างผู้ตรวจการแผ่นดิน กับกรรมการสิทธิ์แตกต่างกันแต่กรรมการสิทธิ์เนี่ย เขาเป็นผู้ร้อง ไปยังคณะกรรมการปปช.ร้องเพื่อเอาผิด แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ตำรวจ และข้าราชการกรมราชทัณฑ์ เพราะฉะนั้นที่เขาเรียกเวชทะเบียนมาเนี่ย ไม่ใช่เอามาเผยแพร่ แต่เพื่อจะบอกว่าอาการเจ็บป่วยตลอดระยะเวลา181 วันนั้น ป่วยอย่างไร ซึ่งจะต้องมีบันทึกวันหนึ่งนะครับเป็น10 ครั้ง20 ครั้งเดี๋ยวเข้าตรวจเนี่ยนะครับ สารพัดจะต้องมีการบันทึกอาการโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยครับนี่คือการสอบสวนสืบสวน และเนี่ยนะครับถ้าบอกว่านี่เป็นความลับ ต่อไปเนี่ยนะครับแพทย์โรงพยาบาลไหนก็ได้ฆ่าใครก็ได้ แล้วก็เป็นความลับ
อืม
ไอ้นี่มันไม่ใช่เกี่ยวความลับในการเผยแพร่สู่ที่สาธารณะ แต่เป็นการดำเนินคดี ในการเรียกข้อมูลมามันคนละเรื่องกันนะ ไม่ใช่ว่าปปช.รับมาเนี่ย เอามาเผยแพร่เสียเมื่อไหร่ แต่เขาต้องการที่จะสอบสวน ว่าเนี่ยครับแพทย์ได้มีการบันทึก ในการรักษาเนี่ยครับใน181 วันว่าอย่างไร นะครับตลอดระยะเวลาในแต่ละวันต้องมีการบันทึกวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบ มันเสียหายเป็นความลับตรงนั้น
อืม
และนี่นะครับ และที่สำคัญเขาไม่ต้องการเอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่ แต่เพื่อจะบอกว่าคุณปฏิบัติหน้าที่ นะครับหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ตามมาตรา157หรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับการที่ไม่ให้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเป็นอำนาจ ของเนี่ยนะครับกรรมการโรงพยาบาล คุณเสรีพิสุทธิ์ก็สงสัยเหมือนผมสงสัย ว่าได้ทำเมื่อเนี่ย
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับนี่เป็นเรื่องพื้นตื้นๆมากเนี่ย เพราะนี่นะครับปกปิดเป็นความลับ นะครับถึงขนาดว่ายอมจะติดคุก ยอมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมันมีอ่ะ มันไม่มีอยู่แล้ว ลองไปถามแต่ละคนลากมาดิ นะครับสอบก็จะรู้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นการสอบสวนในทางลับเนี่ยมันไปไกลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการอธิบายเนี่ยจะอ้างอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ผมบอกไว้อย่างนะครับอย่าไปแบกนะครับมันเป็นของร้อนนะผมจะบอกให้ แล้วเมื่อวานก็อธิบายชัดไง คนเข้าไปเยี่ยมที่ไม่มีรายชื่อใน10วันนี้เนี่ยครับนอกจาก2คนที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์เอาไปครั้งละครั้งครั้งละคนนั้น วันนี้ก็มีบิ๊กโจ๊ก
ครับ
ซึ่งเนี่ยนะครับปปช.ก็ต้องเรียกไปให้การ และเขาให้การเนี่ยนะครับเป็นอื่นได้ไงเมื่อพลเอกเสรีพิสุทธิ์และอีก2คนเขาให้การ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรเนี่ยไอ้นี่คือพยานที่ไม่ได้อยู่ใน10รายชื่อ พยานที่อยู่ใน10รายชื่อเนี่ย ที่มีสิทธิ์เข้าเยี่ยมหนึ่งในนั้นก็คือคุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊ง และถ้าผลสอบทั้งหมด มันไม่ใช่ป่วยจริงอ่ะ ก็เท่ากับเป็นการร่วมกันปกปิดถ้าทุกคนเนี่ยนะครับ ถ้าพูดเหมือนที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์พูดอ่ะ ว่าไม่ได้ป่วยจริงไง
อืม
นะครับเข้าข่ายปกปิดเพื่อไม่ให้คนผิดได้รับโทษ
อืม
นะครับตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย โอ้หลายเรื่องราว มันไม่ได้ง่าย นะครับแต่การรำวงเรื่องตามข้อกฎหมายไม่ได้ เกี่ยวข้องไม่ได้ความจริงเกี่ยวกันทั้งนั้นนะ เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ส่งก็เท่ากับยอมรับว่าไม่มี
อืม
มันไม่ได้ยากไม่ได้สลับซับซ้อนเหมือนภาพถ่าย
ครับ
นะครับทุก2 ชั่วโมงมันจะมีความลับอะไรนอนแก้ผ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ชุดผู้ป่วย ก็วันนี้นะครับก็พิสูจน์ชัดว่าไม่ใช่ชุดผู้ป่วย แล้วก็มีคนนะครับเป็นเหมือนพนักงานคอยไป คอยดูแล
ครับ
ไปได้อะ
ไม่ได้
นะครับปกติเนี่ยนะครับ คนที่จะเข้าไปได้คือพยาบาลนั่นนะ
อืม
หรือญาติที่ต้องเข้าเยี่ยมตามเวลา
ครับ
บุคคลภายนอกนี่เข้าไม่ได้นี่มีคนมาเสิร์ฟ
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วงคอยเติมน้ำส้ม มันมีได้ด้วยเหรอ เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องที่ผมฟังพลเอกเสรีพิสุทธิ์พูดเนี่ย ไปไกลมาก ฟังคุณไพศาลพืชมงคลก็อีกหลากหลายข้อมูล นะครับซึ่งผมก็พอได้ยินอะไรกันมาบ้าง นะครับเรื่องภาพต่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่อย่างไรก็ตามนั้นที่ผมพยายามอธิบายกันมาหลายวันนั้น ว่าคดีนี้มันจะไม่ชักช้าหรอก เพราะคนที่ทำรายละเอียดแต่ละเรื่องเนี่ย เขาได้ทำคู่ขนานกันมาก่อนหน้านี้ นะครับไม่ว่าปปช.กกต.กสม.แม้กระทั่งแพทยสภา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเตือนนะครับบรรดา นะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจหรือแม้กระทั่งคณะกรรมการ หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับในส่วนของทางราชทัณฑ์ ให้ไปดูข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ ระดับอธิบดี รองอธิบดีผอ.ส่วนต่างๆบัดนี้ยังไม่ได้ออกจากเรือนจำ ให้ไปดูข้าราชการกระทรวงการคลัง ให้ไปดูข้าราชการอีกหลากหลายหน่วยงาน ว่าเวลาต้องคดีไม่นะครับนี่อดีตผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์เป็นไหม ได้นี่ก็ได้ออกมาแล้ว ติดอายุ 80แต่ผมบอกว่า ให้เลือกเส้นทางกันเองผมก็รู้สภาพ ว่ามันก็ยากไง มันคิดว่ามันจะไม่มีวันนี้กันไง วันที่เนี่ยนะครับทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมไหม วันนั้นเนี่ยนะครับอำนาจมันใหญ่เหมือนกับข้าราชการหลายคน ก็กล้าทำ
อืม
นะครับแลกกับความรวดเร็วในตำแหน่งหน้าที่ แต่ว่าท้ายที่สุดนั้น ไอ้ลาภที่ไม่ควรได้ไง ก็ต้องจบชีวิตทางราชการ แล้วก็ต้องไปชดใช้กันในเรือนจำและถามว่าใครดูไหม รัฐมนตรีบางคนยังต้องไปกู้เงินสำหรับการประกันตัวเลย นั่นคือโลกแห่งความเป็นจริง
อืม
นะครับอเนจอนาถเนี่ยนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อกันนะ ผมรู้แม้กระทั่งคนกู้นะครับไปกู้ใคร ทุเรศทุรังที่สุด
อืม
เพราะว่านี่คือบั้นปลายไงว่าปลายทางของเรื่องนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยไปแล้วเนี่ยแต่ละหน่วยงานรวมกระทั่งผู้ร้องผู้ถูกร้องอะไรว่ากันไป ถ้ามีการวินิจฉัย นะครับว่ามีการหนึ่งครอบงำจริง สองเป็นการทำลายพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจริง และก็ถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง และสั่งให้ยุติการกระทำ ผมเตือนซ้ำอีกครั้งนะ คดี112ที่ได้รับการประกันตัวนั้น อาจจะถูกถอนการประกัน เรื่องคดี1 ปีนั้นที่ตั้งต้นเนี่ย นะครับซึ่งจะมีเรื่องร้องกันตามลำดับนะ ว่าถ้าไม่ป่วยจริงอ่ะ โอ้มันเป็นเรื่องขัดบรมราชโองการแต่ละเรื่องยืดยาว ครั้งนี้นะครับ ยากที่จะมีคนกล้าพามาโรงพยาบาลตำรวจ ให้ดูลีลาคนระดับวิษณุเครืองามคิดว่าป่วย 2-3 วัน ไอ้นั่นเนี่ยนะครับสื่อแปรเรียกอาจารย์ นะครับรู้อยู่แล้วว่าชะตาปลายทางเรื่องนี้เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้อย่างไรก็ตาม แต่ละคนที่ผมเห็นเข้าไปนั้น อึดอัดกันทั้งนั้นแหละ นะครับแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง มันก็ต้อง ดิ้นกันไปอย่างนี้มีสภาพกันอย่างนี้หลายคนไม่ควร นะครับแต่ผมก็รู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอะไรหรอก นะครับว่าชีวิตบั้นปลายนั้นจะต้องมารับเหตุนี้ความเป็นจริง1 ปีเนี่ยเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น หาที่เปรียบไม่ได้อยู่แล้ว นะครับป่วยมาโรงพยาบาลหายป่วยเดินกลับเข้าไปเรือนจำเท่านี้ นะครับแล้วก็ ห้องอย่างที่ผมบอกว่าใหญ่ห้องทรงนี้นี่ ดังนั้นเนี่ยครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ทุกอย่างมันกำลังใกล้เข้ามา เพราะแต่ละเรื่องนั้นเนี่ย มันเต็มไปด้วยพยานหลักฐาน ที่คิดว่าไม่มี ไอ้นี่คิดผิด เพราะเนี่ยนะครับ ภาษากฎหมายที่ว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา ความเป็นจริงนั้นเนี่ย นะครับถ้าเวชระเบียนเนี่ยนะครับถูกทำอย่างตรงไปตรงมารักษาอาการป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยจริง ส่งไป เป็นเอกสารลับ ก็แปลความว่าเผยแพร่ไม่ได้แล้วก็เอากฎหมายเนี่ยทาบไป แต่เป็นเรื่องการสืบสวนสอบสวน เรื่องภาพถ่าย ก็เป็นเรื่องระหว่างปปช. กับทาง กรมราชทัณฑ์ เป็นเรื่องระหว่างปปช.กับโรงพยาบาลตำรวจ หรือเป็นเรื่องระหว่างปปช.กับศาลรัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องระหว่างปปช.กับศาลอาญาทุจริต แต่ละเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับ เราก็พอเห็นเส้นทางว่า หลักคิดนะขนาดนี้คือถ้ามีของเนี่ย ไม่มีใครไปเสี่ยง และนี่นะครับ ผมก็บอกว่า บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ได้มันง่ายขนาดนั้นนะ เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คนที่เนี่ยครับเราเองเวลาเราดูหนังฝรั่งนะ ทหารดุร้ายเกือบตายเวลาขึ้นศาลทหารเนี่ยขาสั่นพับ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 ดังนั้น หมอก็เหมือนกัน กล้าผ่าตัดอยู่กับคนตาย แต่ขึ้นศาลเนี่ยขาสั่นพับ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 ดังนั้น นี่คือโลกเป็นความเป็นจริงนะ ศาลอาจจะเข้าห้องผ่าตัดอาจจะขาสั่นนะแต่ว่าหมอมาที่เจอศาลเนี่ย นะครับเข้าบัลลังก์เนี่ยนะครับ ก็ขาสั่นพับๆเหมือนกัน เพราะเนี่ยนะครับในก้นบึ้งส่วนลึกเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่าความจริงเป็นเช่นไร กรณีของคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะครับ วันนี้ยิ่งกว่าดับเครื่องชนหนึ่ง นะครับพูดหนักขึ้นหนักขึ้น 3-4 วันเนี่ยนะครับผมว่าเนี่ยนะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าที่ใครคิดจะสู้เอียบ้างอะไรที่ผมบอกว่าไม่มีวันหรอก นะครับเพราะว่าเดินขนาดนี้ชัดขนาดนี้ แล้วก็พูดทีขึ้นขนาดนี้ นะครับ